We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีจ่ายค่าประกัน AIA ด้วยแอปพลิเคชัน SCB Easy ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะสำหรับใครที่มีประกันของ AIA แล้วอยากจะจ่ายผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ ก็สามารถทำได้นะคะ คลิปนี้ฝ้ายจะแนะนำเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ หรือว่า SCB นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาดูเลย ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวฝ้ายจะเข้าไปที่ AIA iService นะคะ แอปพลิเคชันตัวนี้นะ นี่ที่เรามองเห็นตรงนี้นะคะ ใครที่มีประกันของ AIA อยู่ก็สามารถดาวน์โหลดมาลงทะเบียนแล้วใช้งานได้ฟรีเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป AIA iService ก่อนค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้าให้เราใส่รหัสประจำตัวหรืออีเมล และรหัสผ่านที่เราเคยสมัครสมาชิกเอาไว้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็ต้องสมัครก่อนนะ แล้วครั้งต่อไปเวลาที่จะเข้าสู่ระบบเข้าสู่แอปนี้ก็จะใช้รหัสประจำตัวหรืออีเมลที่เราลงทะเบียนไว้ค่ะ แล้วก็รหัสผ่านแล้วกดเข้าสู่ระบบนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะเข้าสู่ระบบไปเลย เมื่อเราเข้าสู่ระบบมา เขาจะให้เราใส่รหัสพิน 4 หลักค่ะ รหัสพิน 4 หลักตรงนี้เราก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นไปต่อค่ะ ก็จะมาที่หน้าแรกของแอปแล้วล่ะค่ะ เป็นหน้าที่เขาจะแสดงรายละเอียด เป็นประวัติของการชำระเบี้ยที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกดูทั้งหมดก็ได้ หรือว่าล่าสุดที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ เป็นยอดล่าสุดที่เราเพิ่งจ่ายไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ งวดชำระเบี้ยวันที่ 1 มีนาคม ได้รับการชำระเบี้ยวันที่ 5 มีนาคม แปลว่าอะไร แปลว่า กำหนดครบดิวจ่ายทุกวันที่ 1 ของเดือน แต่ฝ้ายจ่ายวันที่ 5 โอเคไหมคะ เท่านั้นเอง ด้วยยอดจำนวนเงินเท่านี้ต่อเดือนนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่กดที่แท็บบาร์ขีด3ขีดมุมซ้ายมือบนสุดขึ้นมาดูก่อนนะคะ เราจะไปดูวิธีการชำระเบี้ยเขามีให้เราชำระได้กี่ช่องทางนะ ตรงนี้นะคะ มุมบนนี้นะ ตรงนี้ เดี๋ยวฝ้ายจะให้เนี่ยตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ เป็นเขาเรียกว่าแท็บบาร์นะคะ ขีด3ขีดซ้ายมือ มุมบนสุด เมื่อกดเข้าไปเสร็จแล้วก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ หน้านี้เขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลกรมธรรม์ชำระเบี้ย สินไหม เงินปันผล หรือเงินคืน รับผลประโยชน์ผ่านธนาคาร ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยทำนะ ก็สามารถเข้าไปผูกบัญชีธนาคารของเราไว้ได้ เวลามีการเคลมประกันขึ้นมา เราก็จะได้รับเงินผ่านบัญชีของเราเลยง่ายๆค่ะ ข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิประโยชน์ ค้นหาสถานที่ติดต่อนะคะแล้วแต่ว่าเราจะ เลือกเมนูไหนขึ้นมาใช้งาน แต่ว่าในคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องของการชำระเบี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลย ตรงนี้ เลือกเมนูนี้ขึ้นมาชำระเบี้ยค่ะ เราจะมาดูว่ามีวิธีการให้เราชำระเบี้ยกี่ช่องทางกันแน่นะคะมาดูก่อนเลย มีทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ บัตรเครดิตผ่าน AIA iService ก็ได้ หรือว่าจะจ่ายหักผ่านบัญชีและบัตรเครดิตอัตโนมัติก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ ก็จะมีประมาณ 5 ช่องทาง 2 แล้วนะ 3 ก็คือ Mobile App และ Internet Banking เดี๋ยวเราจะใช้ช่องทางนี้แหละ Mobile App แล้วก็ยังมีช่องทาง ATM ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ สุดท้ายเป็นช่องทางเคาน์เตอร์ค่ะ ซึ่งเราไม่สะดวกในช่องทางอื่นใดเลย นอกจาก Mobile Application นะคะ ช่องทางนี้ที่เราจะเลือกก็คือ Mobile App นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขของเขาก่อนค่ะ เขาบอกเอาไว้ว่า ชำระเบี้ยประกันผ่าน Mobile Application โดยเลือกชื่อบริษัทหรือสแกนบาร์โค้ดจากใบแจ้งถึงกำหนดชำระเบี้ยประกัน จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้ใบแจ้งหนี้เลยนะคะ วิธีการจ่ายผ่านแอปพลิเคชันง่ายที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะทำให้ดูเลยนะ เลขที่อ้างอิง เลขหมายเลขอ้างอิงหรือว่า reference 1 ให้เราระบุเลขกรมธรรม์10 หลักติดกันเลยค่ะ โดยใช้เลข 9 แทนตัว T หรือเลข 8 แทนตัว U หรือเลข 1 แทนตัว P หรือเลข 2 แทนตัว M นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าประกันของแต่ละคนนั้นขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรนะคะ ส่วนของฝ้ายจะขึ้นต้นด้วยตัว T ค่ะ T Thailand นะคะ ตัวนี้ ซึ่งฝ้ายเวลาไปจ่ายเงินเนี่ยในแอปพลิเคชันฝ้ายจะต้องแทนด้วยเลข 9 นะคะ ตรงนี้จะแตกต่างกันไปนะ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ากรมธรรม์ของเราขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไร ตัว T ตัว U ตัว P หรือว่าตัว M นะคะ ต่อมามันจะมีอีก reference หนึ่งที่เขาจะให้เรากรอกก็คือ เลขที่อ้างอิง ที่ 2 หรือว่า reference 2 นะคะ ก็คือจะต้องระบุเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองค่ะ หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เราเคยแจ้งไว้กับบริษัทประกันที่เราซื้อไว้นะคะ แค่นั้นเองค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยเดี๋ยวเราหลักการที่เราต้องรู้เวลาไปจ่ายเงินผ่านแอปก็คือ รู้เลขกรมธรรม์ของเรา 10 หลัก แล้วก็ใช้เลข 9 แทนตัว T หรือว่าใช้ตัวเลขอื่นๆ แทนตัวอักษรที่เป็นกรมธรรม์ของเราเท่านั้นเองนะคะ รู้แค่นี้พอค่ะ เราก็โน้ตเอาไว้ เสร็จแล้วเรามาดูว่าช่องทางไหนบ้าง ลองเลื่อนลงไปนะ ตรงนี้สามารถเลื่อนลงไปได้เลยนะคะ เขาก็จะให้เราเห็นว่าเราสามารถจ่ายผ่านแอปของธนาคารอะไรได้บ้างนะคะ มาดูค่ะ ก็มีธนาคารกรุงเทพนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารไทยพาณิชย์ 3 แล้วนะคะ 4 กสิกร 5 กรุงไทย Next 6 EMB Touch 7 ธนาคารธนชาต 8 ธนาคารออมสิน 9 LH Bank ธนาคาร Land and House นั่นเอง 10 ธนาคาร CIMB ไทย 11 ธนาคาร UOB 12 ไม่ใช่ธนาคารค่ะ เป็น True Money Wallet นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าฝ้ายจะทำเรื่องของการจ่ายผ่าน True Money Wallet ให้ชมนะคะ แล้วก็ยังมี 13 MPay ได้ด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นธนาคาร Tisco แปลว่าสามารถจ่ายได้ถึง 14 แอปพลิเคชันทางการเงินเลยก็ว่าได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝ้ายจะเลือกผ่าน SCB Easy หรือว่าไทยพาณิชย์นะคะ เราเข้าไปที่แอป SCB Easy นี้เลยค่ะ ตัวนี้นะ จากนั้น เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกตรงนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ธุรกรรมของฉันตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาหน้านี้ให้ใส่รหัสพิน 6 หลักของแอป SCB ของเรานะคะ หรือว่าแอปธนาคารที่เราเข้าไปใช้นะ เมื่อใส่รหัสตรงนี้ครบถ้วนแล้วเรียบร้อย ก็จะเข้ามาที่หน้าแรกของแอปค่ะ ให้เรากดไปที่ธุรกรรมของฉันนะคะ เช่นเคย จากนั้นก็มาที่หน้านี้ให้เลือกจ่ายบิลค่ะ เลือกเมนูจ่ายบิลนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ หน้าที่จะบอกบัญชีของเราว่าจากบัญชีนี้ไปยังบัญชีไหนที่เราจะจ่ายบิลนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเลื่อนดูตรงนี้นะคะ ที่เขาโชว์อยู่เขาก็บอกเอาไว้ชัดเจนว่า ผู้ให้บริการยอดนิยมถูกไหมคะ เขาก็จะโชว์ขึ้นมาในหน้านี้ที่อยู่หน้าแรกเลย เมื่อเราไล่ดูตรงนี้จะมาเห็นว่าไม่มี AIA เลยถูกไหม ไม่มี AIA เลยก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็พิมพ์ในช่องค้นหาเลยว่า AIA แบบนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ ก็เลือกอันแรกเลยค่ะ อันแรกเลยนะ โค้ดของเขาคือ 1581 นะคะ ตรงนี้เลย เราไม่ต้องไปสนใจโค้ดเขานะ เพราะว่าเราแค่เลือกเขาก็พอแล้วค่ะ เขาก็ขึ้นมาอัตโนมัติอยู่แล้ว ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้ให้เราใส่เลขอ้างอิงที่ 1 ค่ะ reference 1 ก็คืออะไรเอ่ย เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิป ก็คือหมายเลขกรมธรรม์ใช่ไหมคะ 10 หลัก โดยการใช้ตัวเลข 9 แทนตัว T นะ ของฝ้ายเป็นกรมธรรม์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว T นะคะ เพราะฉะนั้นฝ้ายก็ต้องใช้เลข 9 แล้วก็ตามด้วยหมายเลขกรมธรรม์ที่มีอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนหมายเลข reference ที่ 2 อ้างอิงที่ 2 ให้ใช้เป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเราที่เราแจ้งไว้กับบริษัทประกันนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยอยู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราระบุแบบนี้เสร็จแล้วนะ นี่ระบุแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินด้วยค่ะ จำนวนเงินที่เราต้องชำระใส่ลงไปในช่องนี้ จากนั้นบันทึกช่วยจำไว้ด้วยค่ะว่าเราจ่ายค่าอะไรไป ไปก็บันทึกว่า AIA จากนั้นให้เรากดตรวจสอบข้อมูลได้เลยนะคะ พื้นที่สีม่วงด้านล่างนี้นะ แล้วมาที่หน้านี้แล้วให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องหรือไม่ค่ะ ถ้าถูกต้องแล้วนะคะ เขาก็จะแจ้งข้อมูลว่าโอนจากบัญชีนี้ไปยังบัญชีนี้จำนวนเงินเท่านี้ฟรีค่าธรรมเนียม แล้วก็บันทึกช่วยจำเอาไว้แล้วเรียบร้อยด้วย เพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างถูกต้องแล้วเรากดยืนยันในพื้นที่สีม่วงด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ กดยืนยันไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะบันทึกใบเสร็จลงเครื่องให้เราแบบอัตโนมัตินะคะ เราก็สามารถเก็บสลิปนี้เอาไว้ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับการจ่ายค่าประกัน AIA ด้วยแอปพลิเคชัน SCB Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะ เรียกว่าสะดวกและง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะ เพราะถ้าเราไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเขาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราจ่ายผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารแบบนี้ก็ฟรีค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็จ่ายได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วคลิกเท่านั้นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn.